ยังเป็นหวัดแล้วก็ไอ
โอ้ยัง I love คือเก่าเนาะ
โดย
อืมแล้วอาการไข้เด้ล่ะ
ไคแหน่แล้ว เซาแล้ว
เซาแล้ว
โดย ว่าตอนบ่ายแล้วอยากไปโรงเรียน
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้เดินทางเข้ามาหาทางน้องหมวยหรือว่าทางบ่าวพัดเนาะตอนนี้เนาะทางสาวมุกดาก็ได้ซื้อไม้ตอกของตามาเฮ็ดให้เพิ่นอ่าก็คือตอนนี้ทางหมอทาเพิ่นก็กำลังถ่ายคลิปถ่ายทำไปเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังย้ายแป้นอยู่โดยบ่ฮู้ว่าเฮ็ดมื้อนี้สิแล้วหรือบ่มื้อนี้เนาะตอนนี้ก็กำลังย้ายข้างแล้วอ่าแล้วก็ย้ายแป้นตอนนี้เนาะเอาเดี๋ยวก่อนอื่นมาทักทายสบายดีทางนี้กันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าโตเอาสบายดีเด้ออีหล่าเอาทางแม่เพิ่นสบายดีเด้อไปทางใดบัดนี้
สิไปอัน ซื้อปลาแดกแป้งนัวมาแกงหน่อไม้กันเด้อ
อ้าซื้อปลาแดกแป้งนัวมาแกงหน่อไม้ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้
โดย
โอ้เป็นจั่งใดอีหล่ะอุ๊ย <laughs> คือหายใจเข้าแรงแท้ล่ะบัดนี้
ก็ยังเป็นหวัดแล้วก็ไอ
โอ้ยัง I love คือเก่าเนาะ
โดย
อืมแล้วอาการไข้เด้ล่ะ
ไคแหน่แล้ว เซาแล้ว
เซาแล้ว
โดย ว่าตอนบ่ายแล้วอยากไปโรงเรียน
อ่าไปอีกแล้วอ้าสิไหวบ่
ไหว
โอ
เพราะว่าเราอ้ยากไปแต่เช้านี้แล้ว
แต่ว่าแม่บ่ให้ไป
โดย
อืมต้องให้แบบคักแน่เด้ล่ะคันบ่ซั้นแล้วหนักกว่าเก่าเด้กินแล้วบ่ยาน่ะ
ก็ยังแต่ตอนเที่ยง
อืม
ตอนเช้ากินแล้ว
น้องหล้าเคยบ่สำบายเรื่อยบ่
ก็ หาก็สิมาเป็นนี่แหละ
โอ้รู้สึกว่าคุ้นๆมื้อนั้นว่าอั่นไปส่งไข่ลูกแล้วเป็นอิหยังนะมื้อน่ะ
อ๋อ มื้อนั้นแม่น คือสิแบบว่าคนเขาสิลัดเอารถนี่แหละ ไปส่ง
ลัดอยู่ไสน้อง
อยู่หม้องทางหั้นเดะ ทางเข้ามาน่ะ
อืม
แม่ได้มีคนโทรมาว่าไปส่งไข่ลูก ประมาณสิบโมง แต่เราล่ะไปกับแม่
อืม อืมๆ
ไปก็เพิ่นก็บ่รู้เนาะวิธีต้มว่ามันสิสุกบ่หรืออันนั้นแหละ แม่ละต้มให้เพิ่นเลย
อืม อ
บัดนี้ต้มืแล้วแล้วก็มันดึกเนาะประมาณสิบเอ็ดโมงมาแหละ
ม
ว่ากำลังสิมาหั้นแหละแม่ แม่กำลังสิข้ามทาง
อาๆๆ
แล้วเราละเห็นคน
โอ
เราเห็นแบบว่าเรา
้
เราเห็นหัวคนเดะ แบบนั่งยอง อั่น ยองญ้อคือคันเราข้ามไปแล้วมันสิลุกเลยหั้นนะ
โอ้ แบบว่ามันมันคือแบบทางมันสิไปตรงแบบนี้บ่
แล
แล้วมันสิมีอั่นทางแทรกเข้าอีกแบบนี้บ่
โดย โดย
แล้วน้องหั้นไปเห็นบ่อนทางแทรกเข้า
โดย
โอ้อยู่ไสในนี้ใกล้ๆนี้
โดย หม้องทางออกหม้องสาวมุกเที่ยวคุมื้อนี้
โอ้ โอ้อันกอไม้ไผ่อันนี้หั้นบ่แม่นบ่อยู่ในหั้นโอ้โอ้
หม้องทางออกพู้น
เออๆ
เป็นหนทาง
อ้าวแล้วแล้วเฮ็ดแนวใดซะบัดนี้
แล้วแม่เราบอกว่าแม่แม่เจ้าอย่าไป มันมีคนใดในหั้นแหละ บัดนี้ก็จั่งไปทางเรือนเก่า
อ
กลับไปืทางเรือนเก่าแล
ม
เราบอกว่าแม่เร่งสปีดเลยเราย้าน บัดนี้แหละ แม่ก็เลยเร่ง ถ้าแม่น คันแม่นขี่ช้าน่ะแม่นสิทัน เพราะว่าเลาน่ะกำลังกลับมาเดะ
อ
รู้สึกืว่าเบิ่งเสียงรถแม่เราเร่งรถคือสิบ่ทันแล้วนะ
ม
ก็เลยย่างกลับคืน
อืม อือๆ
มาแล้วก็มาปลุกอ้ายพัดว่าไปเบิ่งดู เอา อั่น เอาไผโคมไปเยื้อง ไปเยื้องเบิ่งในหนทางรอยตีนบักใหญ่สดสดใหม่ใหม่เลย
อ
ย่างกลับืไปกลับมา
ม อยู่ในหั้นน่ะบ่แต่บ่ทันคน
โดย
ประมาณว่าจักคน
คนหนึ่งนี่
โอ้คนหนึ่งแล้วอั่นคนที่ว่าให้ไปส่งไข่ลูกรู้จักกับเขาเจ้าบ่
ก็ลึงเคยกัน ร้าน
อืม
อยู่หลักเก้านี่เดะ
อ
ในร้าน
ื
รู้จักกัน
ม แต่มาผัดถึกคันสิว่าแล้วก็โจรเนาะซุ่ม
โดย
โอ้ต้องระวังเด้น้องบัดนี้หั้นค่ำมืดแล้วบ่ให้ไปเด้เนาะแบบว่าเออสิไปส่งไข่ลงไข่ลูกเนาะอันนี้หาไปจักโมงนะ
สิบ
สิบโมง
โดย
ป๊าโธ่ส่ำนั้นเอ้ยนอนได้ไปตื่นเลยยังไปส่งให้ลูกอยู่อืมแล้วรู้สึกว่าค่านั้นมารู้สึกว่าน้องหมวยไข้แตกมาเลยเดะแม่นบ่บ่แม่นตกใจญ้อนเหตุการณ์แบบนี้บ่อีอะ
ก็ย้าน
อื
เพราะว่าเรานั่งทางหลังเดะ
ม
เราเห็นก่อน
อืม
หน้าโคตรเป็นตาย้านเลย
เห็นฮอดรูปร่างหน้า
โดย
โอ้แล้วจื่อคนอยู่บ่ล่ะ
ก็ คนหน้ายาวยาว หัวอันนั้นหัวล้านล้านแบบคนสูง
โอ้แบบตอนเวียงตอนเว็นแถวเขตนี้หั้นมีบ่คนลักษณะแบบนั้น
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น
โดย
โอ้กับหนึ่งมาก็ไทเจ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนาะอ่าแม่กับลูกไปไสเจ้าก็ต้องระวังเด้อคือว่าเห็นเขาเจ้าวางกับดักในนี่พร้อมเดะวะอยู่ทางแซกเขาบ่อนกอไผ่นะตะปูนะ
บ่รู้เดะหนิ
อืมเพราะว่าเอื้อยได้เบิ่งคลิปอ่าช่องผู้ใดแหละทางลุงน้อยเพิ่นว่าไปเห็นว่าซั้นเขาวางตะปูอิหยังกลางค่ำกลางคืนน่ะอย่าไปเดะ เพราะว่าคล้ายๆว่าเขาเอาอันตอกใส่ยางและตั้งขึ้นเนาะให้ตะปูมันตั้งได้นะแล้วเขาก็เอากองเฟืองนะหรือว่ากองหญ้านะปกไว้บ่ให้มันเห็นนะแล้วพอทีนี้ลุงน้อยเห็นเนาะย้านแบบว่าคือแบบนี้แหละบางทีก็เราก็บ่รู้ใจคนเนาะบางทีหมู่เจ้าออกไปกลางค่ำกลางคืนเนาะไปส่งเครื่องส่งของบ่นั่นนี่ถ้าสมมุติว่าตีนรถไปเผลอเหยียบเหล็กตะปูเนาะแล้วตีนรถรั่วซุเจ้าต้องได้จอดเบิ่งเด้บัดนี้ย้านกับลักเออต้องระมัดระวังเนาะคันเป็นไปได้ก็ค่ำมืดตื่นตาก็บ่อยากให้ไปเนาะเพราะว่าย้านย้านนี่แหละย้านแบบทางตาบ่เห็นแหน่กับผู้โจรบ่รู้ว่าผู้ใดแหน่หวังดีกับเราผู้ใดแหน่ที่ว่าปองร้ายหั้นนะน้องอืมอย่าว่าแต่ซุเจ้าคือเอื้อยเข้ามาเอื้อยก็ย้านคือกัน
โดย
<laughs> เอื้อยก็เสี่ยงคือกันแต่ว่าเอื้อยก็สิพยายามเอื้อยสิบ่กลับค่ำเนาะอืมต้องระมัดระวังเนาะ
โดย
แล้วหลังจากนั้นมาก็ไข้แตกมาเลย
โดย
สงสัยขอนยังบ่ทันมา <laughs> โดยเลิกกินยาแล้วบ่ล่ะอีหล่ะ
ก็กิน กินแล้วตอนเช้า ตอนเที่ยงยังบ่ได้กิน
อืมแล้วอันก่อนเป็นนี่คือเป็นแนวใดล่ะคือว่าพออันหยังคอเป็นหยังเกาะ
คอ คอเป็นอิหยังเกาะวะคอ
ดีดานบ่ดีดานดีดีนนี่แหละ
แม่น
<laughs> เออก็จำบ่ได้เออวิดานเออ
วีดาน วีดาน
เป็นแนวใดไปไปกินน้ำเย็นมาติอะ
ก็กินอยู่น้ำเย็นไปโรงเรียน
นี่ <laughs> กินน้ำเย็นก็เลยมันขึ้นเลยบัดทีนี้
หลาบแล้วเอ้ย
นี่บอกกับเอื้อยในคลิปนั้นว่าโอ๊ยว่าคันว่าคลำเย็นได้ก็โอเคเนาะอืม
บ่กินแล้ว เพราะว่าเราเป็นมามัน
แล้วบ่ได้
มันยากเดะ เพื่อมันสิเซา คันเราเซาแล้วเราก็สิพยายามบ่กินน้ำเย็น
อืม อืมมื้อนั้นให้กินน้ำเย็นน้ำชงนี่บ่หรือน้ำหยังหรือน้ำอัดลม
กินน้ำเป๊ปซี่
นี่น้ำอัดลมมันมีอันนั้นอยู่แล้วเนาะมีกรดอยู่แล้วต้องระวังเด้ล่ะเอ้ย
โดย
นี่แหละจนสองมื้อสามมื้อนี่แหละเหรอบ่สำบายเออเอาจั่งใดก็ให้ดีให้เซาไวๆเนาะก็มีแต่ว่าเราเซามาก็คลำ
โดย
บ่ให้แบบเออกินแบบอันนั้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคอเราเป็นแบบนี้
โดย
แล้วบ่ได้เจ็บคอบ่
ก็เจ็บคอน่ะบ่เจ็บแล้ว
อืม
มีแต่เราไอกับเป็นหวัดตอนนี้
อืม อืมแต่ว่าอาการไข้นี่ล่ะดีขึ้นแล้ว
โดย ดีขึ้นแล้ว
อืมมีแต่แบบว่าเจ็บคอแล้วก็เป็นไอเลิบ
โดย
อืมเวลากินข้าวนี่ล่ะบ่ได้อันนั้นบ่บ่ได้เคืองบ่ในคอในหยัง
บ่ บ่ได้เคือง
โอ้ย้านว่าแบบว่าเจ็บแล้วแบบย้านกินข้าวกินหยังก็ยากหั้นนะได้อยู่แม่นบ่
มื้อเช้านี้ก็ซดน้ำหมี่จนเบิด
อ๋อ กินต้มหมี่
โดย มื้อเช้ามันมีแร้งนี่มันลวกคอเรา
โอ อืมเดี๋ยวเรากินร้อนๆเนาะ
โดย
อืมแล้วตอนเที่ยงเด้สิกินข้าวแล้วตอนเที่ยงน่ะ
ตอนเที่ยงยัง
ยังอยู่
โดย แม่ว่าสิแกงหน่อไม้ อยากกินแกงหน่อไม้
เอ้ย <laughs> ไปหาหน่อไม้เอาไปเห็นเอาไปสองคือมาหนึ่งว่าเดี๋ยวว่าอ้าวน้องหมวยไปหาแม่ปุ้งแล้วว่าซั่นไปหาอยู่ไสน้องนำป่าติ
โดย ไปหาอยู่ดงนาคำ
อืม
เรือนตุ๊กตามีกอหน่อไม้
โอ้เป็นกอหน่อไม้ในเรือนน้องตุ๊กตาเพิ่น
โดย
อืมก็ได้หลายเติบเดะนั่นน่ะ
โดย
แล้วบัดนี้ทางแม่ออกไปซื้อเครื่องแกงอยู่บัดนี้
โดย
โอ้อืม
ไอแล้ว
I love
ขออนุญาตเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
น้องหมวย
อืมแต่เบิ่งยังหน้าซีดๆอยู่เลยล่ะพักผ่อนหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
อืมกับอากาศมันเปลี่ยนแปลงแหน่แล้วก็คนเป็นหวัดเป็นไอก็หลายเนาะอืมพยายามกินยาตลอดเลยอืมแล้วยากินยาหยังได้ยังอยู่บ่
ก็ยังอยู่
ยังได้กินอยู่เนาะ
โดย
อืมโดยแล้วเป็นจั่งใดตอนคืนนอนหลับนอนแจ๊ะอยู่บ่ล่ะตอนคืนน่ะ
กลางคืนก็ไออยู่ นอนแล้วก็เราดึกเที่ยงคืนเรายังไออยู่
อืม อืมไอตอนคืนเนาะกับมันลมแหน่ทุกคนเลย
โดย
อ้าวแล้วตอนบ่ายยังสิไปโรงเรียนอยู่ตินี่
ก็พังเบิ่ง
เออว่าบ่ไปก็อย่าเออเออเบิ่งสภาพนี่คือบ่อยากปานใดแล้ว
โดย แบบว่าเราไปแบบว่า
อืม
แบบเราไอนี่นะเนาะ
อืม
ครูอาจารย์แบบคนในห้องเพิ่นก็อยากอันนั้น เอ้ย อย่า ๆ บ่ไปก็อย่า <chuckles>
<laughs> บ่ไปก็อย่าอีหล่าเอ้ยก็พักผ่อนก่อนเนาะอยู่เรือนพักผ่อนอาการให้มันดีมันเซาก่อนให้มันดีขึ้นก่อนแล้วค่อยไปอืมเพราะว่าได้แจ้งครูประจำห้องไปแล้วอยู่แล้วว่าว่าบ่สำบายเพิ่นก็น่าจะรู้อยู่ดอกเนาะอืมแต่ว่าจักหน่อยเอื้อยก็ติดหวัดไปจักอันนี้รู้สึกว่าเจ็บๆหัวบัดนี้อ้าวติดหวัดเพิ่นสิมาเจ็บหัวเนาะบ่กับมันเป็นอากาศที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงเรื่อยเนาะเดี๋ยวนี้มันก็คนอ่าเป็นหวัดเป็นไอก็ง่ายทุกคนเลยเดี๋ยวนี้เนาะแล้วนอนกลางค่ำกลางคืนบ่ได้แปลกหยังบ่อีหล่ะ
โดย โดย ก็บ่ได
ปกติแม่นบ่
โดยปกติ คันสิตื่นก็ตื่นมากะทัน
อืม
<chuckles> มันตกลงมาใส่สังกะสี
<laughs> โอ้หมากกะทันหล่นบ่จักหมากกะทันบ่จักดอกหมากงิ้วเต็มอยู่เนาะอืมเปิ้งเอาเปิ้งเอาแหล้ว
โดย
ย้านว่าแบบว่าอั่นเจอเหตุการณ์แบบมันแบบน่าสงสัยแบบนี้หั้นนะน้องย้านว่านอนกลางค่ำกลางคืนแล้วย้านแบบได้ยินเสียงคะล็อกคะแคกหั้นนะบ่ได้ยินเนาะ
ก็ลางเทื่อก็น้องหมวยก็นอนก็บ่อยากรู้เมื่อย มีแต่แม่พู้นแหละเพิ่นรู้สึก ถ้ามียายเมีย
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนนอนดึกเดะ
โอ้แม่ยังนอนดึกคือเก่าบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โดย
โอ้หือ <laughs> บ่ท่าใส่ <laughs> บ่ท่าใส่แล้วบัดนี้ <laughs> วางวางระเบิดแล้วบ่ท่าเฮ็ดอืม ก็มีแต่ว่าระมัดระวังแล้วก่อนล็อกก่อนหยังนี่ล่ะใช้ได้ปกติบ่
โดย ใช้ได้ปกติ
ก็คือสิไคแหน่กว่าแต่กี้เนาะ อืม เพราะแต่กี้นี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านหลาย อ่ามีแต่ว่ากลับมาให้เซาไวๆเนาะแล้วก็มาร้องเพลงให้เอื้อยฟังเด้อ
โดย
อืมรู้สึกว่าตั้งแต่นั้นเอื้อยก็ยังบ่ทันลืมเนาะก่อนเอื้อยไปไทยหั้นเด้เออ <laughs> เออน้องหมวยว่าติดหนี้เอื้อยไว้เด้นั่นเออให้เซาไวๆแล้วมาทวงคำสัญญาเนาะอา
โดย
เดี๋ยวประมาณหว่างช่วงอ่าเที่ยงๆแล้วให้เพิ่นตำข้าวปุ้นสดเผ็ดๆบ่แม่นสดร้อนๆเด้สดเผ็ดๆ <laughs> คือสิส่วงเนาะพ่อแม่พี่น้องสดเผ็ดๆอ่าตอนนี้ทางแม่น้องหมวยเพิ่นก็บ่อยู่เพราะว่าเพิ่นก็ไปซื้อเครื่องตำซื้อนี่เป็นตลาดหลักแปดพู้นบ่ฮึ
โดย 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 ตลาดหลักแปด
โอ้ไกลเติบเดะเนาะ
โดย
อืมไกลเติบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วทางน้องหมวยเพิ่นก็หากะมาแต่หน่อไม้หน่อมะหาหน่อไม้หน่อมันเนาะอืมเอ้ามันก็แนวล่ะเนาะไอเนาะคัดแล้วไอแตกบ่ไอแตกบ่โอ้ลำบากเลยไอแตกเนาะ
ลำบาก
คั่วก็ได้เนาะโอ้ซื่นแหละต้องพยายามกินยาหั้นแหละอีหล่าเอ้ย
<chuckles> โดย
แต่ยายังอยู่เนาะ
โดย ยัง
แล้วอั่นคือว่าข้าวเที่ยงรอกินแกงหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้แกงแซ่บๆเด้อมื้อนี้เอื้อยสิอยู่กินนำเด้อมื้อนี้
โดย
<laughs> โดยอากาศก็ลมเปลี่ยนเรื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปมาทางใดก็ลำบากไปโรงร่ำโรงเรียนนี่ล่ะแม่ยังไปส่งคือเก่าบ่
โดย ยังไปส่งคือเก่า
อืมต้องให้แม่ไปส่งเนาะเพราะว่าเป็นห่วงเพราะว่าอีหล่าก็ขับรถยังบ่แข็งอันนี้รถก็หลายเนาะอยู่ตัวเมือง
โดย
ย้านไปมาเนาะอันตรายตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าค่ำๆมืดๆแล้วก็บ่อยากให้ไทเจ้าไปทางใดเด้อ
โดย
เออเพราะว่าเห็นแบบนี้แล้วเอื้อยก็เบิ่งก็เอื้อยก็ย้านอยู่อ่าก็เลยมาเมื่อวานนี้ก็ลืมถามก็เบิ่งเบิ่งแต่ในคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่รู้ว่าเป็นไปมาจั่งใดเนาะอ๋อหรือว่าเพิ่นซ้อมเจ้าอยู่แล้วบ่จักอีหล่ะ
โดย ก็เบิ่งไปเบิ่งมาก็อาจสิซอม ขาไปแม่นบ่ บ่ บ่เป็นหยัง ปกติ
อืม
บัดตอนขามาบัดจอบอยู่ เราดีดีแต่เราเห็น ถ้าเราบ่เห็นแล้วแม่น เรากับแม่กำลังสิลงทางนั้นพอดีเสร็จเลย
โอ้แต่บัดนี้หั้นก็เลยโค้งมาทางเรือนเก่า
โดย
โอ้ก็เลยรอดไป
โดย
ซิ่งรถจนแบบว่าป๊าว่ะ
ซิ่งเลย
จักสิเป็นแนวใดวะเนาะ
โดย
อืมบัดนี้หนทางเพิ่นก็แฮ่งขลุกขลุกขลิกซ้ำ
โดย
ทางมาหั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็คือสิวางแผนไว้เพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้ามักเที่ยวทางเส้นนั้นเนาะ
โดย
เพราะว่าเส้นทางเรือนเก่านี่จะบ่ค่อยมีไผได้เที่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะบ่ค่อยได้อันนั้นปานใดเพิ่นก็เลยวางกับดักอยู่หั้นหรือว่าเพิ่นถ้าจวดให้แบบให้เราตกใจให้เราตื่นแบบนี้บ่
ก็น่าจะแม่น
อืมแล้วก็แบบมาปล้นเอาบ่หรือจี้เอาเนาะ
โดย ทางนั้นพัดแม่นดินทรายพร้อมบัดนี้ ถ้าจวดแล้วเราตกใจแม่นรถเราแบบมันอยากพืดๆแหน่บัดนี้
อืม อืมก็ยังดีที่ว่าเพิ่นช่วยเพิ่นชูเนาะ
โดย
ให้อีหล่าเบิ่งเห็นและอีตอนเจ้าเดียวเห็นนั้นเป็นลักษณะแบบใดล่ะ
ก็
เขานั่งอยู่บ่
นั่งยองญ้อ กอดเข่าแบบนี้แหละ
อยู่ในกลางทางเลยบ่หรือว่าในริมทาง
อยู่ในหม้อง อั่น สมมุติเนาะ หนทางแล้วมันสิมีแบบว่า
อืมๆ
เสื่อว่าสิ สิเป็นคือสีทะเล
อืมๆ
คือพุ่มไม้บัดนี้ เราเหลียวเหลียวเห็น
โอ้มาซื้อไข่ลูกเอ้าอีหล่าขายเครื่องบัดนี้
เอ้อ โดย
ป๊าเออผู้นั้นเอื้อยจำได้ว่ามื้อนั้นหามาขายอันนั้นให้เอื้อยแม่นบ่ขายกระปูแม่นบ่เอออยู่ไสเรือนเจ้าน่ะอีหล่า
เสื้อใครรู้ เอาจักหน่วย
บ่มีเฮือน
ฮะ
บ่มีเฮือน
มาพี่มาพี่มาพี่เจ้าน่ะมาพี่เอามาพี่น้องมวยเอามาพี่ล่ะ
โดย
เอามาให้น้องเลือกพี่มาพี่มาพี่เบิ่งแม่มุกสิถามนี่เอานั่งอยู่นั่งอยู่นั่งเอ้ยมวยนี่เจ้าน่ะชื่อน้องหยังนะลูก
น้องน้อย
น้องน้อยเข้าโรงเรียนมใดนี่ฮะปใด
ปสี่
ปสี่เอออยู่ไสเรือนเจ้าน่ะอีหล่ะ
บ่มีเฮือน
เอ้าเจ้าอยู่ไสซั้น
อยู่กับแม่หลวง
ฮะ
อยู่กับแม่หลวง
อยู่กับแม่หลวงอยู่ไสทางนั้น
มื้อนี้แหละสิเมือบ้าน
บ้านไสอีหล่ะ
อยู่นำติ
เอ้าบ่ได้แม่นบ้านเจ้าบ่ซะนี่นะโอ้เอ้าเจ้ามาอยู่แบบใดซะนี่ล่ะฮะ
เพราะ
มาเยี่ยมพ่อ
โอ้มาเยี่ยมพ่อซื่อๆแล้วเจ้าก็เมือ
เออ
โอ้เอ้าเจ้าคือมาดนแท้ซะลูกตั้งแต่แม่มุกเห็นพู้นบ่โอ้โอ้ๆๆบัดนี้หั้นบ้านเจ้าอยู่ไสก็เจ้าว่ากี้นี้ฮะ
อยู่นำติ
อยู่โนนตีบอยู่ทางใดน้องหมวย
บ่รู้คือกัน
บ่รู้ไกลบ่อีหล่ะ
ทางพลา
ทางพะลานพู้นโอ้ปีหนึ่งจะมาเทื่อหนึ่งบ่หรือว่าแบบใดน่ะจะมาเรื่อยอยู่บ่
อือ
อืมเอ้ามื้อนี้ก็มาซื้อไข่ลูกซื้อจักหน่วยบัดนี้หน่วยหนึ่งเอาน้อยแท้หน่วยเดียว
หน่วยหนึ่ง ป๊า ไข่ลูกแม่เฮ็ดแตก
สิจ่ายเงินค่ารถอีกเด้
สิจ่ายเงินค่ารถอีก
อ๋อ อ้าว เจ้าสิเมือบ้านมื้อนี้
โอ
ป๊า เอาเลื้อกเอาเลือกเอา
เอาๆซั้นเจ้าบ่กินน่ะอีหล่ะฮะ
โอ้ย
อิ่มอยู่ตินั่นหน่วยเดียว
หาเงินทอนก่อนเด้อบัดนี้
ฮะ เอาอีกบ่หน่วยหนึ่งฮะเอาอีกบ่เดี๋ยวแม่มุกจ่ายให้อีกหน่วยหนึ่งเอาเนาะอะเอาอีกหน่วยหนึ่ง
ขอบใจเด้อแม่มุก
โอ้ดีใจบ่
ดีใจ
โอ้อิ่มเนาะบัดนี้เนาะสองหน่วยแล้วเนาะ
น้อย เงินอยู่นำแม่ เอื้อยแม่เอื้อยมาเอื้อยสิเอาให้ได้บ่
เอาก็สิเมื่อ
เอ
ได้
อ้าว
อ
เอื้อยบ่มีเงินแม่เอื้อยเอาไป
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอื้อยจ่ายให้เดี๋ยวเอื้อยจ่ายให้เออเอาบัดนี้เอาเมือใส่จักหน่อยบ่มีเงินจ่ายค่ารถเมือ
ฮะ อ๋อ
เอออา <laughs>
เงินทอนอยู่นำแม่
เลย <laughs> เลยบ่สนไปอย่างเดียว
โอ้ย
<laughs> เออแสดงว่าแม่น้องหมวยเพิ่นบ่ได้ไปขายเครื่องบ่ใส่ล่ะมื้อนี้
โดย มื้อนี้ลางเทื่อเพิ่นก็สิไปเลาะอยู่
มัน ยังหลายแต่อันนี้เพิ่นต้มใหม่เลยบ่นี่ฮะ
โดย ต้มมื้อเช้านี้
อาหน่วยแตกมันยังคือมีหน่วยแตกนำบัดนี้มันแตกมันบ่หรือจั่งใด
อยากแตก โดย มันแตกเองมัน
อ๋อแตะหนึ่งบ่นี่ล่ะ
ก็ เอิ้ม แม่นแตะหนึ่ง วานนี้แม่นสอง
อืม อืมๆๆสิได้ไปรอบ่พี่น้องยูทูบเบอร์เข้ามาก็เบิดแล้วนี่นะ <laughs> มีแต่หยังแหน่ซะเพิ่นเอามามื้อนี้มีแต่ไข่ลูกนี่บ่
โดย มีแต่ไข่ลูก
โอ้สงสัยเพิ่นเอามาสำรองไว้เมื่อวานนี้
โดย
อืมเออเบิ่งเพิ่นนี่ก็คือสิบ่ได้ไปดอกก็คือสิได้อยู่เฝ้าน้องมวยนี่แหละเพราะน้องมวยขี้ดื้อไปเก่งโพดเพิ่นว่า <laughs> ต้องอยู่เฝ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออต้องอยู่เฝ้าเนาะเมื่อยบ่อีหล่ะ
โดย <laughs> บ่
อืมเอาซั้นก็มีแต่ว่าทางเอื้อยสิให้เจ้าไปพักผ่อนเด้อนอนพักผ่อนเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่สบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยบ่อยากรบกวนเวลาน้องเพิ่นหลายมีแต่ว่ารอท่ากินแกงหน่อไม้นำน้องหมวยแล้วค่อยเมือ
โดย โดย
<laughs> โดยเอ้าจั่งใดก็มีแต่ว่าทางเอื้อยก็รอทางแม่เพิ่นมาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปอัปเดตเบิ่งทางบ่าวพัดเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะว่าจักเป็นจั่งใดเนาะโดยเอาสบายดีอีหล่ะ
โดย โดยสบายดี
โด ยอ่ะโอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดทางสาวมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะทางน้องหมวยเพิ่นก็อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะโดยเอ้าสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี